สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ เริ่มแล้วงานเทศกาลอาหารพื้นบ้านค่ะ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณถนนเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ หน้าเทศบาลเมืองอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดงานโครงการเทศกาลอาหารพื้นบ้านขนมพื้นถิ่น ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยร่วมกับชมรมส่งเสริมสินค้าไทยภาคเอกชน ผู้ประกอบการร้านอาหาร โรงแรม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์ เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาชิมของอร่อยของเมืองสามอ่าว โดยภายในงานมีการจัดจำหน่ายสินค้าของดีจากชุมชนทั้ง สิบห้า ชุมชนในเขตเทศบาล สินค้าของดีจากจังหวัดขอนแก่น สินค้าของดีจากชุมชนเทศบาลเมืองปากแพรกจังหวัดกาญจนบุรี สินค้าของดีจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี สินค้าของดีจากอำเภอเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่เข้ามาร่วมจำหน่ายภายในงาน มีการแข่งขันแกงคั่วสับปะรดหอยแมลงภู่ ซึ่งจัดเป็นอาหารพื้นถิ่นเมืองประจวบคีรีขันธ์ จากวัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหารคือสับปะรดและหอยแมลงภู่ ซึ่งมีมากทั่วทั้งจังหวัด นอกจากนี้ยังมีการออกร้านค้าจำหน่ายอาหารพื้นเมืองจากชุมชน เช่นงบทะเลย่าง ห่อหมก จับหลัก ขนมสาคูไส้หมู ข้าวเกรียบปากหม้อ ขนมมีกรอบ ขนมฝอยทอง ทองหยิบ ทองหยอด ผัดไทย ข้าวผัดสับปะรด ยำสับปะรด ขนมใส่ไส้ ขนมกล้วย หอยทอด เป็นต้นโดยเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์มีเป้าหมายให้เมืองสามอ่าว เป็นสถานที่แวะพักผ่อนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านขึ้นร่อง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ จากสภาพเมืองชายทะเลที่มีความสวยงาม ค่าครองชีพถูก อาหารมีความหลากหลาย จากวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่งเสริมให้ชุมชนและร้านค้ามีสินค้าที่จำหน่ายหลากหลายประเภท นอกจากนี้ภายในงานมีอาหารจำหน่ายจากร้านค้าถนนคนเดินอ่าวประจวบ คาราวานสินค้าชนิดต่างๆ สำหรับงานเทศกาลอาหารพื้นบ้านขนมพื้นถิ่นครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณถนนเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ เทศบาลตำบลอ้อมใหญ่นำคณะศึกษาดูงานการทำผ้าบาติกค่ะ
อ่า
ที่ศาลาหมู่บ้านบ้านนาห้วยตำบลปานบุรี อำเภอปานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาวสมใจรักคุ้นถนอม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ นำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่ สมาชิกกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน เดินทางมาศึกษาดูงานการทำผ้าบาติก โดยมีนายบำรุงตีเพชร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปานบุรี นายธเนศพลวงศ์สวัสดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านนาห้วย นางสมพรนุชพันธ์ประธานกลุ่มสตรีบ้านนาห้วย นางสมพรนุชพันธ์ประธานกลุ่มสตรีบ้านนาห้วย ทำผ้าบาติกพร้อมทีมงานให้การต้อนรับ มีนายชานรงค์นุชพันธ์เป็นวิทยาการการสอนทำผ้าบาติก สอนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ นายบำรุงตีเพชรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปานบุรี กล่าวให้การต้อนรับแนะนำทีมงาน สมาชิกกลุ่มสตรีบ้านนาห้วยและขอขอบคุณคณะเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ที่มาศึกษาดูงานการทำผ้าบาติก พร้อมกันนี้นางสาวสมใจรักนายกเทศมนตรีตำบลอ้อมใหญ่ได้ขึ้นกล่าวขอบคุณและชื่นชมกลุ่มสตรีบ้านนาห้วยว่าจัดการอบรมครั้งนี้ได้สมบูรณ์แบบ และที่สำคัญที่ได้เลือกที่นี่เป็นสถานที่เป้าหนึ่งเพราะว่ากลุ่มสตรีแม่บ้านนาห้วยมีการจัดการที่ดี มีความสามัคคี และผลงานที่กลุ่มได้ร่วมกันทำก็มีการนำเสนอออกมาทางสื่อมวลชน ได้ประจักษ์ถึงผลงานการทำผ้าบาติกได้สวยงามเป็นที่ยอมรับต่อจากนั้นวิทยากรได้แนะนำอุปกรณ์ที่ต้องใช้ขั้นตอนการทำผ้าบาติก ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างดี และให้สมาชิกทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทุกคนต่างตั้งใจทำ นางสาวสมใจรักนายกเทศมนตรีตำบลอ้อมใหญ่กล่าวว่า วันนี้พาคณะศึกษาดูงานเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ กลุ่มสตรีของเรามาศึกษาดูงาน เพื่อจะพัฒนากลุ่มสตรีของเราให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เพื่อจะได้มีอาชีพและมีรายได้ส่งเสริมการเรียนรู้ในกลุ่มของเราให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป สมาชิกประทับใจสนใจให้ความร่วมมือกับเทศบาลเป็นอย่างดี
วันนี้ดิฉันพาคณะศึกษาดูงานเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ กลุ่มสตรีของเรามาศึกษาดูงานค่ะ เพื่อจะพัฒนากลุ่มสตรีของเราให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เพื่อมีอาชีพและมีรายได้ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ยินยอมจ่ายค่าย้ายเสาไฟฟ้าค่ะ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีชาวบ้านผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับความเดือดร้อนจากการสัญจรเข้าออก ผ่านบริเวณถนนสุขใจซอย สิบห้า เนื่องจากมีเสาไฟฟ้าหม้อแปลงไฟแรงสูงขนาดใหญ่ ของบ้านพักเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์โผล่ขวางบริเวณกลางถนนด้านหน้าสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำให้ประชาชนที่ใช้สัญจรผ่านไปมาและเดินทางไปติดต่อราชการที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดได้รับความลำบากเนื่องจากเป็นทางสามแยก ซึ่งไม่สามารถเลี้ยวหรือวิ่งสวนกันได้ ซึ่งจากการสอบถามผู้บริหารเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ระบุว่า ในอดีตบริเวณพื้นที่ตั้งเสาไฟฟ้าดังกล่าวเดิมเป็นพื้นที่รกร้าง และเป็นเสาไฟฟ้าภายในของบ้านพักเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีถนน แต่ต่อมาเมื่อมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นจึงได้มีการสร้างถนนและตัดขยายทางเป็นเหตุทำให้เสาไฟฟ้าดังกล่าวโผล่ขึ้นอยู่กลางถนนดังที่เห็นในปัจจุบัน ซึ่งเสาไฟฟ้านั้นตั้งอยู่ก่อนมีถนน นายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า ทางโรงพยาบาลทราบเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณจุดนี้แล้ว เดิมทีถนนเส้นนี้แคบ เสาไฟฟ้านี้ไม่ได้อยู่กลางถนนแต่อยู่ข้างถนน แต่ต่อมามีการขยายถนนเพิ่มขึ้นจึงทำให้เสาไฟฟ้ามาอยู่กลางถนน และผมเพิ่งจะทราบเรื่องนี้ จึงได้ให้ฝ่ายบริหารประสานกับการไฟฟ้าแก้ปัญหาจุดนี้ ให้มีการรื้อถอนและย้ายออก ถ้ามีค่าใช้จ่ายทางโรงพยาบาลยินดีรับผิดชอบออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ขอให้สบายใจได้และผมเองจะเร่งรัดอีกครั้งหนึ่ง คาดว่าจะเสร็จทันก่อนผมเกษียณอายุราชการ ซึ่งจะช้าหรือเร็วต้องไปเล่นกับการไฟฟ้าว่าจะมีการวางแผนหรือออกแบบการวางสายอย่างไร เนื่องจากเป็นไฟฟ้าแรงสูง
คือเดิมทีถนนเนี่ยแคบแล้วก็เสานี้ไม่ได้อยู่กลางถนนนะครับอยู่ขอบถนนแต่พอวันดีคืนดีก็มีการขยายถนนเพิ่มขึ้นแล้วก็ผมก็เพิ่งมาทราบเรื่องเพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้เนี่ยให้ทางฝ่ายบริหารประสานกับการไฟฟ้านะครับว่าให้รื้อถอนให้ย้ายถ้ามีค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลเนี่ยรับผิดชอบทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นขอให้สบายใจได้เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะเร่งรัดอีกทีครับ
เจ้าหน้าที่ทำหมันจ๋อเมืองเพชรค่ะ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายประเวศ ศรีสุนทรไซ ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรี พร้อมด้วยนายพัฒนพันธ์เจือจันทร์ หัวหน้าวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ สัตวแพทย์หญิงกนกวรรณ ตรุยานนท์ สัตวแพทย์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เจ้าหน้าที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ ร่วมกันทำหมันลิงแสมจำนวน สี่ร้อย ตัว จัดการด้านสุขภาพให้สัตว์โดยการสุ่มตรวจโรค เพื่อเป็นข้อมูลในการกำหนดมาตรการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน ในพื้นที่อนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพพื้นที่เขานางพันธุรัตน์ เพื่อป้องกันโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน และควบคุมประชากรลิงแสมไม่ให้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้น จนไปสร้างความเดือดร้อนรบกวนประชาชนในพื้นที่ ส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนธุรกิจการท่องเที่ยวที่เป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่เพชรบุรี ตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการแก้ไขปัญหาการอยู่ร่วมกันระหว่างคนและสัตว์ป่า รวมไปถึงการจัดการด้านสุขภาพสัตว์ป่าและแผนการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน ขณะเดียวกันทางวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ได้ทำการท่องเที่ยวและพักแรม ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เพื่อปรับปรุงพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและดำเนินการควบคุมจำนวนประชากรลิงแสม โดยเปิดการท่องเที่ยวและพักแรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสี่เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ